พิวยิ้มหน่อยแล้วตปวหมึงน,นะไปได้อร่อยไหมครั <Hello. S 1> ยิ้มหวานดิ <laughs> <laughs> เป็นที่วานนะค่ะบึ้นๆไปไหนคะเนี่ยไปี่ไปเที่ยวไหนคะฮะไปเที่ยวซาฟารีเบอร์เหรอโหขับเร็วจัง <S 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 จะไปเที่ยวไหนกันครับเนี่ยเป็นี่ไปเที่ยวไหนไมีเพือไปเที่ยวไหนฮะ <S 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 นก็ว่าเลย นุกไหมคะพราะแงเหรอฮะใช่ oh, <wow. S 1> มันแงสน wow. <Wow>. wow. ุกจังล่ะ ฝนตกแล้วนี่ตกแล้วฝนไีพึ่งมาเร็วๆฝนตกแล้วลูกเร็วๆให้หันแก่ก่อนไหม ลื่นไหมลูกทำไมมันไม่ลงอ่ะฟีดึงสูงมี่ถึงอยงงี้ฟีถึงนย่างงี้ฟีด <c oughs> ึงนย่างงี้ดิก้มก้มปักหัวลงเออเอออย่างงี้ไปเลยอลาลลอะลลมีฟีดึงไม่กลัวใช่ไหมครับ <c oughs> <c oughs> โอเค นั่งเออลูกยืนมาดูเออนองมี้กบไหมฟิวมังนี้ไหมโอโหหลายตัวเลยไม่ฟิวโหมีฟิวไปสี่ตัวน่ะให้อ โอ้มีสิวเข้มโดนุมานีสิวโดนรูมามตัวนะ่ะคนสวยดิคนสวย <c oughs> ตอนนี้กระโดดแล้วก็อที่ใส่ปุ๋ยนี่กระโดด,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 ดีแค่องตัวจริงๆแล้วพวกน่นเราสงไว้แต่ที่กินนมอออต,ตอนนี้ไม่อยากให้กระโดดล้วไม่ัไปดูน่าไม่ดีเดี๋ยวไม่ได้แล้เราไม่ฟัง เดีู๋กใจเย็นมาแล้วมาแล้วคนเสิรมาแวน่สวยจเอน่รองบนะคะเอาคือรถเลยไหมกลับบ, <c oughs> บบ้านไหมกลับบ้านใส่จ <c oughs> ุงหอยด้วยดูพี่มฟิลสดนลุมทำที่นี่ฟิลจะสนุกแล้วล่ะ อ๋อเไปดี้ยิ้มใกล้ๆคนสวยหน่อยเออสวยทุกตัวเลยค่ะโอ๋ยกระโดดเดลี่มันกระโดดไม่ไปไปเลยลูกไปเลยไม่มีผ่านไปเลยลูกไม่สนใจเราแล้วเราเดินได้จับหมดไล่จับหมดถึงเราไล่จับเขาแล้วเออนี่แหละเดลี่ไม่กลัวเลยอ่ะค่ะลูกไม่กลัวกลินน่าเลย ทำอะไรน้องกดมดคนมไม่็นไงเขาไม่กลับนมมนจับไป็สิตอนนี้มาชอบตัวมันสุดเลนะังใจท็ไมอมันไม่เคยเหมียวเสียดลัวเหมียงหมาเมืนหมาเลยมันคั่จริงพี่ตะแก่เด็ดะปด่ต่อไหมคะเป็นสะพานไหมเนสะพานดี๋ยวก็ไปนั่งเรือแลไม่ตกแล้วมั้ง คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละนะเมื่อวานตก,ตกไหมครับเมื่อวานตกหนักมากแต่ว่าตกประมาณสักมื้อกว่าแล้วอืมเปนเย็นๆใช่ไหมครับใช่แต่เท่าวัานก่็มันก็เป็นแบบนี้แหละชอบไม่ตกชอไม่ไปเดินดูอย่างนี้นต่อเฮ<ม>้ <ตก S 2> ดะะเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาคนงานที่เล่นสไลเดอร์ใช่ไหมที่ฟิล์มไหลไม่ลงอ่ะกล้าไหมครับเฟลลี่กล้าด้วยเหรอร้อนเหรอคะพอช่วยไหม นี่ขึ้นบันไดนี่มบันไดกร่องไหมสดีมั้ขึ้นบัไดอเลยมาเร็วตามาเร็วไปมาเร็วเมาเร็วมาเร็วนี่มาเร็วนี่เร็วาร็นีได้นะอลอดขานี้ได้พ่อที่ตัวเ็ไปเร็วขึ้นไปเร็วค่ะขึ้นไหมคะ กับราบ,บันไดน,นะคะดอกสีม่วงอะไรเนี่ยก้านสีม่วงเหรอต้อนไม้สีม่วงอ่ะเดินไปค่ะก็เลยนะรถม้งเหรอเออไม่สวยอ่ะต้มนนี้ยเป็นจริงปะร้อนไหมเฟลลี่สวยไหมทามารีมาดูสนะิส สวยจังสวยไหมครับเป็นลิสสูงไหมฉันรอพี่ที่ทานานทุกวันเลยนี่ไม่ได้เงาล้วลงแล้วเอาละฉันจะไปสะพานแขวนแล้วล่ะ โอ้พี่นำทางแลินกหรอี่ลงลังนกไหมคะนี่ขึ้นไปลังนกไหมขึ้นไปได้เร็วไแล้วขึ้นเลยพี่ชิวขึ้นไปเลยได้ไหมต็มทัาได้อย่างงี้ทังทาไปลูกนกหน่อยดิจบจิบจิบจิะ เป็นนกแล้วเหรอไล่หันมาทางแม่บ้าไปดิวเดินไปรีมองแม่นะไปรีจ๊บจ๊บโอเคนี่ฟปรีไปแล้วไม่กลัวใช่ไหมฮะลูกโหสุดยอดนะเดินไปเลยะคะ่ะโอ้ไม่กลัวจริงๆเหรอ กลัวไหมกลัวมาจับมือไหมดินมาข้างนี้มหมไปูมันยุ่งวางแขวนไงไปนี่ไปนี่กรปอ,อันหน้ามาเร็วหน้าแหาแม่เ็วแต่เขายืนขึ้นบนนี้ก่อน

นี่ชูมือนี่ชูงี้ดิโอ้โหสุดยอดเลยค่ะได้ที่หนึ่งค่ะที่หค่ะดึงอยู่ม่เลยยังันหนกม่กายเดินมาเดินมาเดินมา มีฟิวอยากทำมันดูน้องยังไม่กลัวเลยนังกลัวไหมคะอันนี้ไม่กลัวเห็นไหมโอ้ร้อนดีจังตาลงนี้เฟนนี่ลงนี้ค่ะราไปดูเจาร้อนเปี้ยงล็คือไปักที่บ้านมังดีถ้าชอบอ่ะเนอะร้อนมาก วันนี้จะขี่กว้างเหรอล,ลกูกร้อนสุดจับประหลัดบอกฮู้ดฮู้ดทำไมไม้ร้อนอะ่ะแต่มันไม่ร้อความร้อนเคือกลัวป่ะ ไม่กลัวใช่ไหมไม่เป็นไรแต่ก็ล่ำไอ้ไว้ลั้อะไรไว้อะ้เรือม้ายเที่ไหนมคนู่ไนไปมีพวกเขาไม่ได้ตามมาเลย แม่ยังบมาไม่ได้ดลูกเพราะว่าแม่ต้องรอก่อนรอเรืออีกลำหนึ่งค่ะฟัาสวยจังใช่โอ,โอ้โหปันกันเร็วจัง ชนแล้วชวนแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วคุณอม่จะไปไม่ถึงเราแน่ๆใช่ว้าวากลับมาเก่ง เียวแล้วนะคะเหนื่อยแล้วสิเข้าล่งนี้ไหมหรือเข้าไปไหนต่อจะเข้าล่งไหนดีแม่แม่เข้าล่งไหนดีจะไปทางไหนต่อสอยนี้ไหม โฮโฮเราจะไม่ยอมแพ้ปั่นได้ครึ่งชั่วโมงนะเฟรี่เนี่ยเห็<ห>นป่ะสี่สิบบาทปั่นได้ต้องครึ่งชั่วโมงอ่ะลูกสามสิบนาทีนะครับปั่นได้ขาโปง่งเลยคะลูกทุกคนมองมายิ้ม น้องหายไปไหนพ okay. oh, um no okay. ื้นเข้าริมดิโอเคแบลลี่อย okay. okay. ู่ไหนอะอ่ะไม่ชื่อมองเออเอาไปเจยะเท้าลงไหนดิไม่เห็นแบลลี่เลยเห็นแต่เท้าโอเค ครับ oh. สวัสดีค่ะดูนุน่นเก่าอยู่ <Yeah. S 1> เรียกแม่กแล้วอะ่ะพีไปไดียืนมองแม่แม่เฮ้ย ชอบไม่ได้ชอบใจเหมือนเขาเรียกอ่ะรักแม่เขาบอกแม่เขาบอกรักแม่รักแม่อ่าเออจ้องกันเออเออมันดม อ่ะูกคุยกับแกอ่ะไหนเป็นนี่คุยกับแกใหม่ดิคะว่าอย่าเข้าไปใกล้มากลู่แล้วแกกัดหน้ากากแม่อันน้ท้องถือใช่ใช่ในน่อันนี้านอนีอ้ อีไปอีกแล้วคนสวยขึ้นไปกับน้องอีกแล้วค่นี่บอกไม่กลัวงไงเด่น็นกลมเลยเี๋ยนี้บอกไม่กลัวงไงคะเดินปเป็นวงกลมเลยค่ะไปรับแกไม่ใช่เหรอคะลลงงมมา,ม,มาาไม่เคยไหนถึงแกเลงมา ไอนด้อะคีันนี้มัล่ไมัรตวนี้ชื่ออะไรนม่ฟิลมันสวยเหรอ,อดึงแรงมากเลยคุณโอ,อ้อช่วยรับภาระหน่อยได้ไหมเหนืน่อยแล้วเรอ No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. And now you're everything in my day. I love the way you learn. like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. now and forever My boy The one who showed me a friend together